พ่อเมืองสงขลานะครับนำทีมเปิดตัว แคมเปญสงขลามหาสนุกประกาศปีท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับเปิดเมืองสงขลาชูจุดขายความสนุกสนานครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยวนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญครับ
พูดเรื่องของแคมเปญสงขลามหาสนุกเนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอันแรกเลยต้องเรียนว่ามันไม่ใช่ความคิดของใครคนใดหนึ่งคนหนึ่งนะครับแต่เป็นการปรึกษาหารือร่วมกันในหลายภาคส่วนนะมีทั้งรัฐทั้งเอกชนภาคสื่ออะไรพูดคุยกันนะครับว่า ในประเด็นที่เราวางวาระของเมืองสงขลาเนี่ยที่มันมีสิบห้าวาระก็มีอยู่วาระหนึ่งก็คือเรื่องของสงขลาน่าเที่ยวนะครับก็ได้ไปหารือกันว่าเอ๊ะเราน่าจะมีแคมเปญเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งแสดงออกถึงจุดยืนเหมือนตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งของเมืองว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์รวมทั้งทิศทางในการที่จะทำงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของเรานะครับก็มาหารือกันก็มาดูดูกันหลายๆชื่อนะครับแล้วมันก็มันจบลงจุดหนึ่งที่ว่าเหมือนว่าเป็นจุดร่วมนะฮะเป็นจุดร่วมระหว่างสิ่งที่สงขลามี กับสิ่งที่คิดว่านักท่องเที่ยวอยากจะเจอนะครับโดยในกลุ่มของภาคเอกชนต่างๆเสนอขึ้นมาแล้วก็บอกว่าหนึ่งนะคนที่มาเที่ยวต้องการความสนุกแน่นะครับไปก็อยากให้สนุกนะครับไปแล้วเศร้าๆคงไม่มีใครอยากจะไปนะครับอันที่สองก็คืออยากมีความสุขแล้วเราก็มองว่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวนะครับจากผลวิจัยจากผลการศึกษาเยอะแยะมากมายเนี่ยสองตัวเนี้ยคือสิ่งนักท่องเที่ยวโดยภาพรวมต้องการในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่สงขลามีสองอย่างนี้ก็เลยมาประจบกันบังเอิญก็มีความสอดคล้องกันอีกนะครับคำว่าสงขลาเนี่ยมันรับกันเลยกับสระอานึกออกไหมครับมันก็เลยสงขลามหาสนุกว่าเป็นสามตัวหลักๆนะครับที่จุดที่จะเน้นเป็นพิเศษ ก็คือเที่ยวสนุกกินสนุกนะก็โหดอยู่แล้วครับที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับขณะเดียวกันก็ช็อปสนุกตัวนี้ก็คือสามตัวหลักๆที่จะเป็นจุดเน้นในจุดนี้หมายหลักๆในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดอีกส่วนหนึ่งเราอยากเห็นกิจกรรมตัวนี้แคมเปญตัวนี้เป็นจุดที่จะทำให้เห็นภาพของความร่วมไม้ร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะครับในลักษณะของประชารัฐที่มาร่วมกันทำงานเพื่อจังหวัดสงขลาของเราและที่สำคัญก็เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวสำคัญเลยนะครับในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ที่รวดเร็วที่สุดและก็กระจายตัวอย่างน่าสนุกนะครับก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนท่านทั้งหลายทราบ
ท่านนายกนิพนธ์บุญญามณี ได้กำหนดวิสัยทัศน์อบจสงขลาไว้ค่อนข้างจะชัดเจนครับว่าสงขลา คือศูนย์กลางเศรษฐกิจ การศึกษา การคมนาคมขนส่ง การท่องเที่ยวและการกีฬา เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้สังคมเป็นสุข และเป็นประตูสู่อาเซียน ที่ผมพูดอย่างนี้ก็อยากจะแสดงให้ท่านเห็นว่า ท่านนายกนิพนธ์ ปัญญามณีอบจสงขลาเรากำหนดวิสัยทัศน์เรื่องการท่องเที่ยวไว้ชัดเจนครับ ตรงกับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหลังจากนั้น นโยบายก็ค่อนข้างจะชัดเจนครับว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยอบจสงขลาเราทั้ง ทำเอง ทั้งส่งเสริมทั้งสนับสนุนมีนโยบายทั้งหมด เจ็ด ประการ แปดประการครับซึ่งผมคิดว่าคงไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องคุยให้ท่านฟังว่ามีนโยบายเรื่องอะไรบ้างแต่ทั้งหมด แปดข้อหลักครับ ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว
เนื่องจากเราเห็นว่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะชอบชอบมา ไหว้พระนะครับมาสักการะบูชานะครับซึ่งบนเขาขงก็เป็น ศูนย์รวมของสถานที่แหล่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าพระพุทธมหามงคลมหาราชนะครับท่านท้าวมหาพรหมนะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ แล้ว เราก็ได้ อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยการ เพิ่มกระเช้าไฟฟ้านะครับ cable car เข้าไปเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ เดินทางแล้วก็ได้ดูมุมสวยๆของเมืองหาดใหญ่ด้วยนะครับจาก พระพุทธมหามงคลมหาราชนะครับพระพุทธมงคลมหาราชนะครับไปที่ท้าวมหาพรหมนะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนข้างล่างที่เราพัฒนา ต่อมานะครับก็คือไอโดมนะครับซึ่งก็สร้าง ความสนใจนักท่องเที่ยว มา มาพอสมควรนะครับซึ่งปีนี้ก็ได้ หยุดนะครับแล้วก็พัฒนาให้เอกชนได้พัฒนาเป็น วันเดอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ ใกล้ๆตรงนั้นก็กำลังจะ ทำ เป็นศูนย์ สุขภาพนะครับ ศูนย์ชีวาศกนะครับก็ตั้ง City Corp ขึ้นมาก็มีทั้ง ผู้หญิงด้วยซึ่งให้ เรียนรู้เรื่องภาษาเรื่องอะไรในการเข้าไปบริการนักท่องเที่ยวนะครับใน ใน ย่านตัวเมืองก็จะจะเห็น ซิตี้กิ City Corp แล้วก็เทศกิจนะครับมาบริการแล้วก็ จะมีตรวจตามีตู้เหลืองนะครับในการบริการตามชุมชนต่างๆด้วยนะครับและโครงการ ใหม่ซึ่งได้ร่วมกับ ทางสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับในวันที่ห้ามีนาคมนี้ก็จะเปิด Walking Street นะครับเนื่องจากเราดูว่า ใน ในช่วงดึกๆนะครับหลังสองทุ่มนักท่องเที่ยวก็จะไม่มี จะเงียบนะครับในตัวเมืองนะครับเราก็ได้คุยกับทางท่านสุรพลก็ได้ผลักดันโครงการนี้ขึ้นมานะครับรวมทั้งสอดคล้องกับทาง จังหวัดก็จะอยากให้มีทุกเสาร์นะครับก็ก็ เสาร์ถัดไปก็จะเป็น matching band นะครับบวกกับ อาหารด้วยนะครับหลากหลายอาหารซึ่งในรายละเอียดโครงการเดี๋ยวท่านสุรพลก็จะมามาพูดคุยให้พวกเรา ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าใน ในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ทั้งจังหวัดและส่วนองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือทุกภาคส่วน ที่ได้รณรงค์ในเรื่องของ จัดการท่องเที่ยว ที่ทีมงานว่าสงขลามหาสนุกสุขทั้งปีที่สงขลาถือว่าถ้าเรามองเรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมา การดึงดูด ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศ ที่มีความหลากหลายโดยเฉพาะสงขลาถือว่าถ้าใครไปใครมาแล้วได้มาถึงสักครั้งเนี่ยก็จะได้พูดกันว่า คนสงขลาโชคดี นะครับโชคดีตรงไหนนะครับความหลากหลายทางภูมิสังคมและความหลากหลายทางภูมิธรรมชาติถือว่าสองสิ่งนี้นะครับที่มีอยู่ในตัวสงขลา นะครับ สิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติได้ เนรมิตหรือรังสรรค์ให้กับคนสงขลาหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสงขลาโดยเฉพาะบรรยากาศของ ริมหาด ชายหาดสมิหลาของเราที่มีนางเงือกโดดเด่นเป็นเวลาช้านานก็ถือว่าปีนี้ นะครับครบรอบห้าสิบปี ของนางเงือกที่จะมีการจัดเฉลิมฉลองให้กับนางเงือกถือว่า เป็นสิ่งที่ ได้สร้าง ชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับอีกทั้ง ในสงขลาบ่อยางนะครับก็ถือว่าเป็นตัวจังหวัดและความหลากหลายปีนี้นะครับครบหนึ่งร้อยแปดสิบปี ครับนับตั้งแต่การย้ายเมืองมาจากสงขลาแหลมสนหรือที่สิงหานครณปัจจุบันนี้ นะครับก็จะมีพิธีสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองในเดือนมิถุนายน ครบหนึ่งร้อยแปดสิบปี
ภาคเอกชนนะครับ โดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยว หรือมีธุรกิจการท่องเที่ยว ก็ต้องถือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ถือว่าสุดยอดนะครับในเรื่องของการทำการท่องเที่ยว เพราะที่ผ่านมานี่นะครับ ใน จังหวัดสงขลาเรา เราจะมีกิจกรรมของการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่ว่าในแต่ละส่วนของการท่องเที่ยว หรือในส่วนของแต่ละ กิจกรรมที่ทำมานี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ต่างคนต่างทำกันไป ฉะนั้นตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านทรงพล สวัสดิ์ธรรมนะครับ ท่านได้จุดประกายเรื่องของสงขลามหาสนุกเกิดขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าในภาคเอกชน หรือแม้แต่ภาคส่วนของ องค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ย กิจกรรมเริ่มจะมีการแตะ แตะมือ มีการสานนโยบายสอดคล้องกับนโยบายสงขลามหาสนุกนะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าการจัดกิจกรรมจากเดิมเนี่ยนะครับ เราจัดเรื่องของอาหารการกิน เราเราก็จะไม่มีส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้าเข้ามา จากชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมณวันนี้เราก็เริ่มคิดใหม่ละนะครับเริ่มคิดแล้วก็เริ่มมองไปสู่นโยบายที่ท่านผู้ว่าได้ตั้งเอาไว้นะครับลองนำนโยบายตรงนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นตัวในการที่จะมาคิดนะครับอย่างเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยครับก็ได้นำนโยบายตรงนี้มาคิดเพื่อจะทำกิจกรรมแล้วก็มอบให้ทางสมาคมสมาพันธ์เนี่ยเอามาวางแผนงานนะครับเราก็คิดขึ้นมาเลยว่า หาดใหญ่เนี่ยนะครับเราเราไม่มีเรื่องของเมืองเก่าเหมือนอย่างสงขลาเราเราไม่มีอะไรที่มันเป็นของเก่าฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวได้นั่นก็คือต้องสร้างกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมที่คิดขึ้นมานะครับให้สอดคล้องกับนโยบายสงขลามหาสนุกนั่นก็คือ เราใช้ชื่อว่าสนุกทุกเสาร์ สนุกทุกเสาร์นี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับสนุกทุกเสาร์นี้นะครับก็จะมีสองกิจกรรมนะครับหนึ่งกิจกรรมก็คือหาดใหญ่ Walking Street เราจะจัดทุกวันเสาร์แรกของเดือนตรงสายสาม แล้วก็เสาร์ต่อต่อมานี่นะครับก็จะเป็น เราจะใช้ชื่อว่าเสน่หาชมชิม เสน่หาชมชิมนั่นก็คือเอ่อมาจากถนนเสน่หาการชมก็คือการชม การแสดงของ Marching Band หรือวงโยธวาทิต แล้วก็ชิมก็คืออาหารการกินนะครับสงขลามหาสนุกเนี่ยนะครับ ท่านผู้ว่าบอกว่า คิดแล้วทำเลยนะครับเอาให้ได้เลยนะครับในหนึ่งหรือสองปีนะครับจะต้องให้เห็นผลแต่สิ่งที่ผมคิดไปมากกว่านั้นก็คือสงขลามหาสนุกเนี่ยนะครับมันยังจะต้องฝังความทรงจำไปให้กับสงขลานักท่องเที่ยวไปอีกยาวนาน
ต้องกล่าวขอบคุณ ท่านเจ้าเมือง ว่าท่านเนี่ยได้นำอีกมิติหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดสงขลาไปสู่ จากโครงสร้างเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ย เรามองเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมที่คืนไปประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสงขลา แต่จากการที่ท่านมา ร่วมแรงร่วมใจกันกับภาคเอกชนกับทุกภาคส่วน นำนโยบายประชารัฐ มาทำอย่าง เข้มแข็ง แม้ว่าท่านเพิ่งมาไม่กี่เดือน แต่ผลงานที่ออกมาเนี่ยเด่นชัด ผมมีตัวเลขเล็กๆน้อยๆที่จะมาบอกพวกเราเห็นภาพชัดว่า เกิดอะไรขึ้นและเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงของสภาพเศรษฐกิจของสงขลา ในปี ห้าเจ็ด เรามีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนคน อันนี้ไม่รวมคนไทยนะ คือคนต่างชาติเข้ามา หนึ่งล้านห้าแสนคน ในปี ห้าเจ็ด หนึ่งล้านห้าแสนคนนี้คนอินโดนีเซีย ห้าหมื่นกว่าคน มาเลเซีย หนึ่งล้านสองแสนกว่า ในปี ห้าแปด มาเลเซีย สองล้านคน มาเลเซียเข้ามาประเทศไทยทั้งหมด สี่ ล้านคนในปีที่แล้ว ครึ่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดสงขลา อินโดนีเซียก็ไม่ได้เพิ่มเลย มีเพิ่มจังหวัดมาเลเซีย อินโดนีเซียก็มีอยู่ ห้าหมื่น กว่าคนเช่นกัน ฉะนั้นถ้าเรามองระหว่างปี ห้าเจ็ด เข้าสู่ ห้าแปด การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามประชากรของต่างประเทศนะฮะ ไม่ได้รวมคนไทยเที่ยวกันเอง
ส่วนของแคมเปญตัวนี้เราเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่กรุงเทพนะครับในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา ก็คนกรุงเทพส่วนหนึ่งก็ได้รู้จักแคมเปญของสงขลานะครับสงขลามหาสนุกสุขทั้งปีที่สงขลาเนี่ย ก็พอสมควรนะครับแต่ว่า ในพื้นที่เราเราเปิดตัวกันวันนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนในพื้นที่นะครับในภาคใต้เราทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จักนะครับเพราะว่า มันก็คงจะต้องพึ่งพวกเรานะครับที่เป็นสื่อต้องขอความร่วมมือนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศวันนี้ทางเราก็เชิญทางทีวีเอเชีย ทางอินโดนีเซียมานะครับวันนี้ก็ก็มามาอยู่ในในพื้นที่เราแล้วนะครับทั้งบล็อกเกอร์ต่างๆทั้งมาเลเซียมาเลเซียก็มาด้วยนะครับวันนี้ก็จะลงไปทำข่าวตอน เย็นๆเนี่ยครับจะร่วมพิธีเปิดกับเราด้วยนะครับก็มาประมาณสิบกว่าท่านนะครับทั้งอินโดทั้งมาเลเซียที่จะเผยแพร่ข่าวไปในประเทศที่เป็นตลาดหลักทางการท่องเที่ยวของเรานะครับวันนี้ก็มาแล้วก็มีอสทคุณอภินันท์ก็มาอยู่ในพื้นที่เราด้วยนะครับวันนี้ทุกคนนะครับก็จะช่วยกันเรื่องของการประชาสัมพันธ์แต่ว่านะครับการต่อยอดนะครับแคมเปญตัวนี้เราคงจะต้องต่อยอดและก็ดำเนินการกันต่อไปนะครับตัวแคมเปญสงขลาก็เหมือนกันนะครับหลังจากนี้แล้วเราก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปในเรื่องของการขึ้นขึ้นป้ายโฆษณา ที่สิงคโปร์ที่อินโดและก็ที่มาเลเซียเมื่อต้องทำคู่กันไปนะครับเราคงไม่หยุดนิ่งเฉพาะการเปิดตัววันนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอความร่วมมือทุกคนนะครับทำคู่นะครับไม่เฉพาะแคมเปญไม่เฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสินค้าต่างๆในสงขลาทั้งหมดต้องช่วยกันนะครับเรา ผมเองก็ไม่ใช่คนสงขลานะครับแต่ก็อยากเห็นสงขลาเจริญนะครับแล้วก็ตอนนี้สงขลาเองนะครับอยู่ในอันดับหกหรืออันดับเจ็ดของประเทศในตัวเลขการท่องเที่ยวและก็รายได้ทางการท่องเที่ยว
ก็จะร่วมกันทำนะครับร่วมกันทำนะครับที่มีนั่งอยู่เนี่ยท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเองท่านผอท่องเที่ยวกีฬาอะไรนะครับล้วนอยู่จังหวัดทั้งสิ้นนะครับแล้วโดยเฉพาะท่านรองทั้งสามท่านเนี่ยรับกันคนละเรื่องคนละเรื่องนะครับท่านอนุชิตเนี่ยจะไปช่วยดูเรื่องการจราจรการอำนวยความสะดวกการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางเดินทางอะไรต่างๆนะครับนะครับท่านนะช่วยกันดูในขณะเดียวกันท่านสาธิตก็ช่วยดูเรื่องของการพัฒนา โอ ทู โอ ท็อป นะครับเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขามาเชื่อมท่านเอกรัฐก็จะดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับความเชื่อมั่นต่างๆดูกันทุกคนก็ก็ทำงานนะท่านประชาจังหวัดแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันและโยธาเนี่ยแต่รับบทหนักในเรื่องของการออกแบบนะครับเรื่องแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาแหล่งเที่ยวอีกหลายตัวนะครับซึ่งถ้าเวลาทั้งหมดเนี่ยคงจะพูดทั้งหมดไม่ได้นะครับทางหาดใหญ่ก็ช่วยกันเรื่องความ สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยเราจะมีเทศกาลเที่ยวไทยนะครับของสี่ภาคใช่ไหมครับ ห้าภาคนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็ลงที่เรานะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีตัวนี้งานเทศกาลงานไมซ์นะครับพวกประชุมอบรมสัมมนานิทรรศการหลายอันที่เรามีการประสานกันเพื่อดึงมาลงที่หาดใหญ่ นะครับผมเรียนอย่างนี้ดึงมาลงที่สงขลานะครับอีกจุดหนึ่งที่เรากำลังคุยอยู่นะครับก็มีอีกอย่างน้อย สามสี่ ตัวที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เรียนท่านออกมาถึงไม่ทันนะปฏิทินเนี่ยออกมาก่อนยกตัวอย่างเรื่องพวกพวกเอ่อ music festival นะครับประมาณนี้นะครับเรื่องของการตลาดนะครับการตลาดเรื่องของด้านดนตรีด้าน